สวัสดีนะครับช่อง YouTube Channel ช่างเติ้ล TK Speed Shop นะครับ วันนี้ผมได้ซื้อปี๊บมา ปี๊บ rack พร้อม rack ข้าง 1 ชุดนะครับ เดี๋ยวดูราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพาดูมันถูกมาก แล้วเดี๋ยวผมจะแกะออกมาแล้วรีวิวพร้อมกันว่าสินค้าราคาขนาดนี้ มันดีหรือไม่ดีไปดูครับ
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online.
อันนี้คือ ของมาส่งนะนี่ ผมสั่งจาก Shopee นะครับ ก็ ดูกันเลยว่า มันเป็นยังไงนะ ถือว่าถ่ายคลิปให้ทางร้านดูไปด้วยนะครับว่า สินค้า ของเรา ไม่ใช่ของเรา ที่เราซื้อมาดีไหมนะครับ เลยนี่ มีลังอีกทีนึงนะ โอ้แพ็คมาค่อนข้างดีนะครับ แกะออกมา
แกะพร้อมท่านผู้ชมเลยนะเนี่ยเราดูไปพร้อมกันเลยว่าดีไหมนะครับ จะได้เอาไปเป็นข้อมูลนะครับในการซื้อนะครับพอดีผมมีรถทัวริงคันหนึงเนาะเป็น V-Strom ที่ซื้อมาใหม่นะครับ ก็ ยังไม่มีปี๊บโอ้คัตเตอร์ อ่ะตัดออกมา ดูแล้วจะเห็นกันแล้วนะครับ เอ๊บ
ไม่ได้เปลี่ยนใบเลยนะ โอ้ยดูงานนะครับ อันดับแรกที่เราเจอนะครับก็คือ ชุดแหลกข้าง ดูงานนะครับ งานเป็นงานโอ้สแตนเลสนะ สวยงามนะครับงาน อันนี้เป็น ชุดของปี๊บนั่นเอง ดูก่อนมีน้ำมันนะแล้วก็บูทกับน็อตมาให้ด้วยนะครับ วาง เราต้องติดตั้งแหลกก่อน ขายึดนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งไปเลยเดี๋ยวรอ ขั้นตอนแรกเลยนะครับในการจะถอด จะติดตั้งแหลกนะครับก็ต้อง ทำการ เอาแหลกท้าย ด้านหลังเนี่ยออกก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวออกพร้อมกันเลย มันจะมีกันคายนะครับให้ใส่กันคายด้วย กันพลาดกันหลุดกันคายนะครับ ในอนาคต เอาออกนะครับเอาออก ผมกำลัง เล็งอยู่ว่า ใส่ยังไงต้องบอกว่า งานแรกเนาะ ก็แต่ว่าพอจะมองออกครับไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรมากมาย นี่ผมมีการคายด้วยเดี๋ยวกันคายมาด้วยครับ อันนี้ตัวนี้เป็นกันคายของเรานะครับ ไม่ต้องเอาขนาด ทนแรงสูงขนาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเผลอๆเราถอดเนี่ย เราจะถอดลำบากมากเลยก็ต้อง เอาแค่นี้พอครับ สีน้ำเงินเนาะ ยังไม่ได้ตัดเลย ล็อกท้ายสีน้ำเงินนะครับจะไม่ค่อย เหมาะกับการใช้งานที่มัน ไม่ได้ เอาแรงสูงๆอะครับทนแรงเยอะๆ ถอดง่ายนะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับสีน้ำเงินพอรหัส243ล็อกไทนะครับ อันดับแรกเลยเราก็นี่นะครับถ้าตามรูปนะ พอดีร้านแนะนำการติดตั้งมานี่จะอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับวางเข้าไป เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ก่อน
ค่อยๆติดไปครับเพราะว่ามือใหม่เหมือนกัน นี่หยอดเข้าไปนะครับ อ้าวไม่ออกอ๋อยังไม่ได้ปลดนี่ล็อกไซส์นะครับ มาละ หยอดไปนะครับเอาให้ทั่วเลยไม่ต้อง กลัวเปลือง พอหยอดแล้วทีนี้ก็ทำการ ใส่เข้าไปโอ้ยเยอะ ค่อยๆนะครับ ใส่เข้าไป จัดทรง เอาประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งนึงก็ไปใส่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งท่อนะครับท่อเสียไม่แน่ใจว่าเราจะต้องหลบท่อไหม ก็เหมือนเดิมครับน็อตเราอยู่ไหนวะนี่นะครับหยอดไป ไปนะครับ เอาให้แน่นเกลียวไปเลย จะได้ใช้ดีๆอันนี้อยู่ฝั่งนี้ นี่นะจะอยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็ใส่เข้าไป กลางแจ้งนะวันนี้ไม่ได้ทำข้างในร้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอก นี่นะ แหลกเรามาแล้วอันนี้ติดตั้งกับอะไรเนาะ เข้าไม่ได้เลยนี่นะครับ จะถูกสร้างมาอยู่แล้วครับพอดีเลย หันเข้าไป ติดตั้งแหลกที่แหลกให้เรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องล็อกแน่นนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่ขายึดตรงนี้ด้วย ที่ทางร้านสร้างขึ้นมาน่าจะอยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อให้รองรับด้านนี้นะครับ อันนี้ผม มองออกอย่างนี้นะ หันออกครับ แล้วก็สอดเข้าไปล็อกเหมือนเดิม ขออนุญาตวางก่อน
ไม่มีอะไรยกขึ้นนะครับ เนี่ยเรายกขึ้นแล้วเราก็วางลงไปนะ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับเอาให้รูตรงครับ นี่นะครับตรงแล้ว เราได้รูที่มันตรงแล้ว ที่เหลือเหมือนเดิมครับ ใส่ล็อกไทนะครับทุกตัว ต้องย้ำมาทุกตัวนะครับเป็น มีมาตรฐานนะครับเป็นช่างก็มีมาตรฐานหน่อย อย่าแค่ตึงมือขันแน่นอะไรเงี้ยนะครับ อนาคตมันจะใช้ได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็จะน็อตคลายอะไรวุ่นวายครับ เวลาไปเที่ยวเนาะมันวุ่นวายอ่ะ อย่างนี้ดีกว่าครับ ขันเข้าไปแล้วครับ เห็นไหม ขันเข้าไป เดี๋ยวพอเขาแข็งเขาจะแน่นนะครับ แข็งก็จะแน่นเลย อันนี้ทีนี้ก็ล็อกแน่นได้แล้วนะครับเพราะว่า ทุกจุดลงหมดแล้ว ล็อกแน่นเลย ที่เหลือก็ใส่น็อตนะครับไม่รู้อยู่ล่างอยู่บนหน้าเนี่ย ต้องอยู่บนนะต้องอยู่บน อ่ะตรงนั้นเดี๋ยวค่อยล็อกนะครับ อย่างตรงนี้เดี๋ยวคลายหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าบางทีเรา ต้องการที่จะเผยอนี้ออกมาเนาะ อย่าเพิ่งไปล็อกแน่นก็ได้ครับ เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวล็อกแน่นที่หลัง อ่ะให้มันให้เขาให้ตัวได้หน่อย ทีนี้ก็ ดูจุดตรงนี้ นี่นะ น็อตน่าจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ คู่กับตัว อันนี้เขาเรียกว่าแหวนกันคลายนะครับเนี่ย มันจะไม่คลาย ถ้าเราใส่แหวนตัวนี้
นี่ นี่เราจะได้แล้วนะตรงนี้เป็นเกลียวไหมนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวใส่ด้านหลังก่อนค่อยๆไล่ไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นใส่แหวนกันคายอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะคายนะครับ ข้อดีของแหวนกันคายก็คือมันจะล็อกแน่นนะครับคงทนถาวร นี่ ล็อกด้านในนะครับ ด้านในทีนี้ล็อกตัวไหนเนาะ ตัวยาวไม่ใช่แน่นอน ตัวนี้ไหมขอลองก่อนนะครับเพราะว่าเขาทำเกลียวมาให้แต่ไม่รู้ว่าได้ไหมนะ เขาทำเกลียวสร้างมาให้โดยเฉพาะนะครับ ได้ไหมเนาะ ผมว่าได้นะ โอเคตรงนี้คือของเขานะครับ แต่ตรงนี้ต้องใส่ล็อกท้ายนะเพราะว่า ไม่มี แหวนให้ล็อกไม่ใช่ไม่มีตัวเมียนะครับ ติดตั้งไม่มีตัวเมียให้ล็อกล็อกตรงนี้ออกได้ครับง่ายๆ ทีนี้จุดอื่นก็น่าจะล็อกแน่นได้แล้ว ผมเอาหกเหลี่ยมมานะครับ
ติดตั้ง rack นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ จุดยึดก็จะมีตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ค้ำตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงให้ rack นะครับแล้วก็จะมีจุดยึดตรงนี้นะครับ ถอดออกนะครับแล้วก็ ใส่เพจที่ทางร้านนะครับให้มาแล้วก็ยึดนะครับข้างนี้ก็เหมือนกันครับข้างนี้จะมีหลบท่อนะครับ หลบท่อ อ่ะ แล้วก็มีปี๊บด้วยนะปี๊บมาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะลอง ติดตั้งกันดูว่า มันใส่ยังไงนะ เดี๋ยวดูครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จที่เรียบร้อยนะครับเหงื่อแตกเลยก็ <coughs> เอาเรื่องเหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า ปี๊บราคา 10,000 ถ้าผมจำไม่ผิด 11,000 นะเดี๋ยวผมจะจิ้มลิงก์ไว้ให้นะครับตรงนี้สำหรับคนที่ อยากได้ปี๊บราคาประหยัดนะครับไม่ต้องไปซื้อแพงนะครับใช้งานได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับที่ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับดูดิแข็งแรงนะเนี่ย จุดยึดนะครับเหมือนที่ผมทำคลิปไปตั้งแต่ต้นนะครับจุดยึดแหลกมีนะครับนี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับประมาณ4ข้างละประมาณ3จุดนะครับก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแล้วดาม สุดท้ายดามนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งมีความแข็งแรงนะครับ ส่วนปี๊บนะครับ ไม่เป็นแบบปลดไว เสียบเข้าได้เลยนะครับ เสียบปุ๊บแล้วก็ล็อกด้านข้างนะครับ เขาจะให้ตัวล็อกด้านข้างมานะครับนี่นะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ข้างใน ดูข้างในก่อนนะ ข้างในจะกุนะครับ กุด้วยเนี่ยครับ ผ้า หนังนะครับ เนี่ย กุอย่างดี นี่นะครับ โล่งสะอาดดีมากนะครับ นะ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ จะ ทำล็อกเหมือนกัน ด้านขวาเนี่ยต้องหลบท่อนะครับสังเกตนะครับ ปริมาตรด้านขวาจะน้อยกว่านะครับ แต่ก็ ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรตรงนั้นครับ ไม่ได้ใส่เยอะอะไรขนาดนั้นเนาะตรงนี้จะทำเว้าหลบท่อนะครับ ก็ให้กุญแจมาด้วย นี่เราก็สามารถ ได้เลย เวลาเราปลดออกนะครับ ให้คลายตรงนี้ออกครับ กดตรงนี้ กดตรงนี้แล้วจะเด้งออก เด้งออกเสร็จเราอุ้มครับ อุ้มขึ้นเลย สลักตรงนี้จะหลุดจากตัวล็อกทันทีนะครับ ก็ สรุปเลยปี๊บนะครับ ก็ราคาไม่แพง11,000เองนะครับ ประมาณ11,000กว่าๆได้สติกเกอร์มาด้วยสะท้อนแสงนะครับ เวลากลางค่ำกลางคืน ไม่อันตรายรถจะได้เห็นว่าเอ้ยด้านข้างมี วัตถุยื่นออกมานะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง ติดนะครับแนะนำให้ติดกลางคืนจะไม่มีไฟมันจะไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ V-Stom 2023 นะครับ รถใหม่ผมเพิ่งติดปี๊บโดยการทำการสั่งจาก Shopee นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ รีวิว กดติดตามกดไลค์กดแชร์ข้างในช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์ในการติดตั้งอะไรในการซ่อมรถนะครับ ก็ แบ่งๆกันไปครับ อะไรมีอะไรดีก็แชร์ได้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online.